โอ้ ห้องกับบินล่ะ หันมา
600กับผู้ใดชนะผู้นั้นก็จ่าย เอาผู้ชนะจ่ายไหมแต่ร่วมจ่ายกันเลย บ่ต้องแยกจ่าย
ครับสวัสดี6ท่านชมครับ PA 101นะครับ A 101ต่อ31ครับ PA 101ต่อ31ครับมาอีกแล้วครับพบกับแอดมินรีชาร์ปครับฝากไลค์แชร์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ PA ต่อ31ครับนะครับ ต่อพี่หมูแม็กแล้วก็ ครูบอลแล้วก็อาจารย์ใหม่ครับ ครูบอลเสิร์ฟมาโอ้ลูกออกครับลูกนี้ นะครับ นะครับ รับแขกให้ครับพี่แม็กครับ เมื่อกี้ก็รับแขกให้บอบินเบาครับ เอาแล้วครับ23ท่านชมครับ A 101ต่อ31ครับ ที่หัวหมูพยัคฆ์ครับ0-0พี่เอว่าไง ว่าไงครับ ยกเข้ามา โอ้โห อาจารย์ใหม่ครับเตะออกครับ พี่เอบอกว่ามาหาเกี่ยวหญ้านะครับพอดีมาเจอสนามมาเจอพอดีครับนะครับพี่เอมาเจอพอดีครับพอดีว่าโอ้ออกกำลังกายนิดจักน้อยไปครับ ออกกำลังกายจักน้อยพะนะครับเกี่ยวหญ้ามาพอดีนะครับ งัว3 คุ้ยหนึ่งนะครับ เอ101นะครับ บ่มีเงินใส่ตอนนี้นะครับพอดีมาพอสนามตะกร้อพะนะ2-0มาเกี่ยวหญ้าครับนี่แหละครับคนเลี้ยงโคครับ โอ้โหครับ โอ้โหเรียบร้อยครับอาจารย์ใหม่ครับ มาเลี้ยงโคครับมาหาเกี่ยวหญ้าเจอสนามตะกร้อครับ นะครับ มาหาเกี่ยวหญ้าแล้วไปเจอสนามตะกร้อก็เลยขอแบบ ขอลองสักหน่อยนะตะกร้อไม่ได้ซ้อมนะครับพี่นะครับ ลองสักหน่อยนะครับพอดี0-2ครับ มาเกี่ยวหญ้าถึง พยัคฆ์ครับวันนี้นะครับในเขต101ครับ ปาดไปไหนครับพี่เอโอ้ยติดโยกพี่หมูแม็กยกเข้าไป โอ้โหเรียบร้อยครับ เอาละครับ1-2ครับพี่หมูแม็กว่าไงครับตามมาแล้วครับโอ้พี่เอหลงนิดนึงลากเข้าไป โอ้โห เวอร์ครับ ขายาวก็ได้เปรียบครับพี่ เอาละครับเอาละครับ สกอร์อยู่2-1ครับ 2-1พี่แม่พี่เอ ถัดไปทางครูบอลโอ้โหซ้ายปิ้นนิดนึงพี่หมูแม็กตามยกมาครูบอลโอ้โห
โอ้ยสิถือกับว่าถือแล้วใบไม้เนาะ เสียบ่ได้ถือใบไม้อ่ะ
จานใหม่ครับเมื่อกี้ขอโทษที
ถือใบไม้เสียบ่ครับ
จานใหม่ครับ จานใหม่แปะได้ครับ หยอดครับ
เอาเลยถือใบไม้เอาเลย
ตามธรรมชาติครับธรรมชาติธรรมชาติ
เอารถถ้าถืออ่ะ ข้างจังเสีย เอาจังไหนนี่ ถือเลยบ่ได้ว่าได้ถือเลย
1-2ครับเอาแล้วครับโอ้ตัดมาลูกนี้ออกครับ พี่เอ ตามตะกร้อแล้วครับ โอ้โหแอดมินก็อยากตามตะกร้อนะครับ ช่วยนะครับ พี่เอบอกว่าเดี๋ยวจัดเองน้องเดี๋ยวพี่วิ่งเองครับทักทายกันได้ครับ41ท่านชมครับ47นะครับ 12-1นะครับตัดไปว่าไงครับพี่หมูแม็กยกเข้ามา อาจารย์ใหม่ ลูก ตีก็แตกครับจานใหม่ครับ ดูแล้วตามมาครับ ทีมงานนิโส พี่เอมีให้กินครับ <laughs> โอ้โห 52ท่านชมครับ รู้แล้วตามมาครับหัวหมูพยัคฆ์ครับ บ้านหัวหมูเฟอร์พยัคฆ์ มีให้กินเอ101มีให้กินเยอะเลย แปมาพี่เอ อามเข้าไป เตะหลังคอร์ดโอ้โห โอ้ร้อนแดดหรือเปล่าครับพี่
โอ้ยคือมากินง่ายก็บอกแบบเถอะเนาะ
<laughs> 12ท่านชมครับ12เท่าครับ พี่หมูแม็กโอ้โห ลูกเสิร์ฟครับ ทำงานแล้วครับนี่แหละครับ10ตำรวจโท นะครับ3-2ครับ ดูลูกเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่พลิกเน็ตมาเลยครับเติบดีจริงๆครับติดเยอะโอ้โห เกี่ยวคูบอลครับนิดเดียวครับ63 user ครับท่านชม แชร์ด้วยนะครับ2-3พี่เอยังไม่ห่างนะครับจะยิงไปทางไหน ตัดเข้าไปกลางพี่หมูแม็กพี่นิดนึงคู่ใหม่โอ้โหจานใหม่ไปเลยครับลูกนี้ ก็แต้มเท่านะครับตอนนี้ครับ3-3ครับ ทักทายกันได้ครับ66 user หัวหมูพยัคฆ์ครับมาเลยแอดมินมีกินไม่อั้นนะครับ3เท่าครับ โอ้โห ไม่ข้ามครับ งานหนักพี่เอหรือเปล่าครับ 3-1 ครับ ไม่ใช่เมื่อวานนะครับไม่ใช่สนามน้องเบนนะครับ พี่เอทันแม็กโอ้โหเกือบติดเกี่ยวคู่ใหม่ครับ แสบตาหรือเปล่าครับ โอ้ นะครับ ต้นฟุก เตะแผลไหนครับแอดต้นฟุกก็อยู่นี่แหละครับยังไม่มีแผลเตะครับต้นฟุกครับ เอาแล้วครับอาจารย์ใหม่เปิด อาจารย์ใหม่ เตะเต็มตอนนี้เต็มข้อครับอาจารย์ใหม่ครับ โอ้ใส่เต็มข้อรอดเต็มแข้งอาจารย์ใหม่ครับกลัวพี่เอเกี่ยวเตะหนักเลยครับตรงนี้ เป็นกลางแกล้งนะครับตอนนี้นะครับ3 เท่าครับ ตัดมาพี่เอ1ลากเข้าไปซันแบ็กนรกโอ้โหติดเกี่ยวพี่เอยังไม่ยอมดาบ2ค้ำฟาดโอ้โห ไปไหนจ๊ะลูกนี้ไม่รอดเลยจ๊ะ พี่เอนะครับ4-3ครับ1ช่วงตัว พี่หมูแม็กโอ้โหเสิร์ฟดีเหลือเกินครับแต่ลูกออกครับลูกนี้ โอ้โห ออกเต็มแล้วครับพี่หมูแม็กครับวันนี้ รับแขกให้ทุกแผลครับ3-4ตัดหน้าขวาครูบอลแป้นโอ้โหแป๊กครับลูกนี้ เป็นแต้มพี่เอเลยครับเสิร์ฟดีครับพี่เอครับ4 เท่าครับ ว่าไงครับพี่เอตัดไปทั้ง ครูบอลยก พี่แม็กยก อาจารย์ใหม่ เรียบร้อยดีครับ69ท่านชมครับฝากแชร์ด้วยนะครับ มีตะกร้อดีๆให้ชมกันทุกวันครับ นะครับ ทางเพจของเราครับจะเป็นมีแอดมินรีชาร์ปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพจแอดมินรีชาร์ปทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ไปทุกที่ครับการแกล้งอย่างนี้แหละนะครับ4 เท่า พี่เอว่าไงเล็งไปทางไหน ตัดไปทางอาจารย์ใหม่ ยกขึ้นโอ้โหพี่แม็กก็ยกดีเหลือเกินครับ อาจารย์ใหม่ก็สังหารไม่เหลือเลยครับ71ท่านชมครับแชร์ด้วยนะครับ ฝากถึงทีมงานที่กรุงเทพด้วยนะครับผม อีสานเราก็มีมวยดีนะ ตัดมา นี่แหละครับเอ101ครับที่เขาไปโด่งดังที่เสรีไทยเลยครับ เดี๋ยว 1-1 คงไม่ได้เลยครับต้องต่อ 3-1 นะครับพี่เอ 4 เท่าครับ ตัดไปโอ้โหหยอดครับ ครูบอลเปิดพี่แม็กยกอาจารย์ใหม่โอ้โหเวอร์ได้เป็นวาครับขาครับยาวจริงๆครับอาจารย์ใหม่ครับ ไอเอไปหาซื้อฟางไก่แท้ครับผมมาหาเกี้ยวหญ้าพี่แล้วครับพยักครับ นะครับพอเดียวลงเถามานั่มพนะ นั่นแหละครับนั่นแหละครับเห็นมันครับ สั้นแบกมาแล้วครับนี่ ลูกหากินเขาครับลูกถนัดเลยแหละครับสั้นแบกครับ4 เท่าครับ ไม่ใช่งานง่ายเลยครับพี่หัวคูบอลยก อาจารย์ใหม่โอ้โห แพ้ครับลูกนี้ยกห่างนิดนึงนะครับเป็นแต้มพี่เอเลยครับตอนนี้ 5-4 74 ท่านชม 82 แล้ว แชร์ อุบอลยกอาจารย์ใหม่ ไม่เหลือ ไม่เหลือซากนะครับ ก็ดีๆมีชมครับ ที่ พี่สิมด้วยนะครับพี่สิมเตะไม่ได้ครับตอนนี้มันแดดนะครับ แต่ของเราเนี่ย ไม่ได้กลัวครับอีสานเราจัดหนักครับ นี่นะครับแดดแดดจ้าจ้าอย่างนี้โอ้โหติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่า อาจารย์ใหม่ โอ้โห 90 user แชร์ด้วยนะครับ9เอ้าพี่หมูแม็กปิ้นครับเอเราจะต่อ 3-1 ครับ เอาแล้วครับมันจริงๆครับ5 เท่าครับ จะรอดไหมพี่เอต่อทั้ง3ครับ ไม่ข้ามครับ สกอร์อยู่ที่5 เท่านะครับ5 เท่าครับพี่หมูแม็กเดินสายจากบุรีรัมย์โอ้โหเสิร์ฟดีแล้วนะครับ
ตัวตะกันเว้ย
สรุปมันออกเลยได้ เสิร์ฟดีนะครับพี่เอหลงแต่มันออกครับ5 เท่า ตัดเข้าไป โอ้โหเตะเลยไม่ข้ามครับอาจารย์ใหม่ สวัสดี100 ท่านชมครับ100 ท่านชมแชร์นะครับ เสิร์ฟไปครูบอลยก แม็กยกอาจารย์ใหม่โอ้โห ที่หมูแม็กนี่ยกนี่หันหลังเลยครับเมื่อกี้นะครับไม่ดูเลยครับ คือมั่นใจในลูกยกนะครับเมื่อกี้นะครับยกสวยจริงๆครับ อาจารย์ใหม่ก็สังหารไม่เหลือเลยครับ อาจารย์ไม่ใช่ครับ อาจารย์ใหม่เลยครับถูกต้องแล้ว 5-6พี่หมูแม็กหลอกอีกแล้วแต่พี่เอยังทันลากเข้าไปโอ้โหล้นเป็นแต้มหรือเปล่าฟรีบอล จานใหม่ครับ ไม่รอดเลยครับถ้าล้นไปนะครับ เหมือนหนังกระติกยิงนะครับดังตับ ถ้าล้นไปนี่เหมือนหนังกระติกยิงนะครับนะบอกเลยบอกตรงๆเลยนะครับ6 เท่านะครับรอดไม่รอดครับพี่เอ ตัดอู้หน้าซ้ายโอ้โหแน่นจริงๆครับพี่เอ โอ้โหกระทืบ โอ้โหเกือบหลงแล้วครับเมื่อกี้ลูกมัน ยังผืนฟ้ายังแน่นครับพี่6 เท่าครับ อัดไปทาง อาจารย์บอล พี่หมูแม็กยกอาโอ้โห อาจารย์ใหม่ ยิ่งเตะยิ่งหนักครับ หนักขึ้นเรื่อยๆครับอาจารย์ใหม่นะครับ โอ้ ออกไปครับ105 user ครับ ท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน
ทำไมตอนบอยเป็นบอลเตะมันกินเยอะขนาดนี้
<laughs> บอยเบาดูคนดู80 90นู่นมันเปิดใหม่เฉย นี่ไงเอเลต่อ 3-1 จะรอดไหมเนี่ย
รอด
โอ้โหนะครับ
รอดรอดแบบฝืด
<laughs> นะครับ 2-1 ไม่มี 1-1 ไม่มีครับหากินยากครับพี่เอต่อ3ไปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ105ท่านชมครับหาดูยากครับเกมแบบนี้นะครับ
คิดถึงแอดมิน
คิดถึงแอดมินมาเลยครับหัวหมูพยัคฆ์ครับถ้าคิดถึงครับมีให้กินเยอะครับ แบมบอบินเบามีให้กินเยอะครับเจ้าเก้สูงยางคิดถึงเจ้าแบบหรือเปล่า
เศร้าตีแต่ก่อนเลยโอเคโอ้ย
<laughs> พูดเลยหัวลอกครับแอดมิน <laughs> นะครับเจ้าแบบบออยู่ข้างหลังนะครับ คิดถึงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย 7-6 เกร้อยเอ็ดว่าไง ผมคืนหรือเปล่า เอาละครับ ครูบอลยก เอ้าไม่ใช่ครูบอลครับ แต่อาจารย์ใหม่ก็ไม่เหลือนะครับพี่แม็กยกสวยเหลือเกินครับ128ท่านชมครับ แชร์ด้วยนะครับ แต่ก็ดีๆอย่างนี้หาดูยากครับเดิมพันเท่าไหร่ โอ้คู่นี้นะครับมันไม่ใช่เดิมพันครับชิงเงินรางวัลมากกว่านะครับ น่าจะอยู่กันที่ 2,200 ครับ นะครับ ขายรองเท้าแล้วครับแขนนวมครับเจอแบบมอบินเบาเข้าไปไม่กล้าเข้าไปเจ้าก้อน <laughs> เรียบร้อยดีนะครับเจ้าเก้น้องชายครับนะครับ ช่วงนี้เจ้าตัวเอง ร่างกายไม่ค่อยพร้อมนะครับฟิตเลยขายรองเท้าทิ้งเลยนะครับเจ้าเก้
ยังข่าวว่าเจ็บหัวเข่าเลย
เจ็บหัวเข่านะครับได้ยินว่าร่างกายไม่พร้อมนะเจ้าเก้ มีอาการบาดเจ็บนะครับก็
มักเด้มักสไตล์การเล่นของเกเลยลากเขามาเถอะ
แมนกับลากก็กระทืบ ไปแล้วครับพี่หมูแม็กว่าไงครับพี่เอพี่เอ สั่นแม็กนรกโอ้โห
จอบจะสิเกี่ยวอย่างเดียวเลย
โอ้โห171ท่านชมครับแชร์ด้วยนะครับ
โอ้เร็วจัง
เร็วๆครับเร็วครับเพจนี้เร็ว เป็นตาไปเล่น นอกแถมมวยมาครับมาเลยนะครับคิดถึงกันมาเลยนะครับหัวหมูพยัก มีให้กินเยอะครับ เอาเลยครับพี่เอตัดหยอดเรียบนี้เป็นแต้มครับ
มวน
มวนครับมาเลยครับมาเลย แชร์ด้วย
จะหาเอาไม้ร่างไกลเวที
ฮะ
<laughs> เจสิเลียนแบบนะ
เอาแล้วไอ้เก้จะเรียนแบบเจ้าแบมนะครับ 8-6ว่าไงพี่เอตัดมาหน้า ครูบอล พี่แม็กยกอาจารย์ไหม ไม่เหลือครับ เทฟังหักฟังเนี่ยครับ มวลกับฝากกดไลค์แชร์นะครับผมมีให้ดูไม่บ่อยนะครับในช่วงโควิดตอนนี้ อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดเราเปิดเลยครับเปิดให้เล่นได้ครับ ชุมนุมไม่เกิน300คนครับตอนนี้อยู่ตรงนี้มีแต่เวทใหญ่ๆนะครับของร้อยเอ็ดครับ นะครับวันนี้นะครับ โชคดีเหลือเกินครับเปิดใหม่ครับมารวมตัวกันครับ7-8พี่แม็กตัดไปหน้าซ้ายโอ้โหพี่เอปล่อยออกครับลูกนี้ โอ้โห ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเลยครับ วันนี้เราจะอยู่กันยาวๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพจแอดมินรีชาร์ปครับ ยาวแน่นอนครับนะครับถึงกลางคืนแน่นอนวันนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ติดตามทีมงานอยู่แล้วนะครับ พี่เอต้นฟุกสารคามครบหมดครับปักร้อยเอ็ดนะครับ ทีมงานสารคามร้อยเอ็ดพยัคฆ์โอ้สุวรรณภูมิยโสธรเพียบครับ ยกเข้าไปอาจารย์ใหม่โอ้ยนะครับลูกนี้มันล้นครับ โอ้โหนะครับ อาจารย์ใหม่ก็ขึ้นทำดีแล้วนะครับแต่ว่าลูก ต้อง พี่หมูแม็ก ยกล้นนะครับ สนามเรามาตรฐานครับไม่มีปัญหาครับ นะครับ184ท่านชมครับฝากไลค์แชร์ด้วย 9-7พี่เอนำอยู่2ยวงตัวตัดมาพี่หมูแม็กหนึ่งโอ้ปิ้นยกเข้าไปอาจารย์ใหม่โอ้โหหล้นไป พี่เอ โอ้โหเหมือนนางกระติกยิงเลยครับ ตัดนะครับถ้าล้นแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับคุณพ่อนะครับที่ชมนะครับ คือมาเตะว่าปีเนี่ยครับ ว่าปีครับวาปีรู้แล้วตามมาครับวาปีนะครับ อย่าอยู่เฉยครับมีให้กินเยอะครับ ถ้าคิดว่าฝีมือดีเข้ามาเลยครับหัวหมูพยัคฆ์ครับ10-7พี่หมูแม็กบอกว่าจะไปให้กินง่ายๆไงอาจารย์ใหม่ ครั้งนั้นสวดเน็ตครั้งนี้ไม่สวดแล้วครับเตะเต็มข้อเลย ไม่รอดแล้วครับ โอ้โหขอลองเสิร์ฟหน่อยครับ พี่ให้ครับ <laughs> สกอร์อยู่ที่7-10ครับ7-10ตัดไปเอ้าโหพี่เอได้เข้ามา อาทึบติดเกี่ยวอาจารย์ใหม่โอ้โห เดียวครับ เกือบเกี่ยวได้แล้วครับเกือบจับได้แล้วครับเมื่อกี้ มาบอลบือบ่ครับบอลบือ วันนี้ยังไม่ไปครับรู้แล้วตามมาครับหัวหมูพยัคฆ์ครับทีมงานบอลบือ ครับวันนี้อยู่ค่ำแน่นอนครับพี่หมูแม็กยกสวยครับตรงนี้อาจารย์ใหม่โอ้เนี่ยจริงๆครับเอ101สั้นแบ็กนรกโอ้โหเรียบร้อย เตะไปนี่ถ้าเบานี่โดนเกี่ยวแน่นอนครับ โอ้โหสุดๆครับ โอ้โหนะครับเอาเข้าไป อาจารย์ใหม่ไม่รอดแล้วครับตรงนี้เกี่ยวได้เกี่ยวไปครับ เกี่ยวได้ก็เซแล้วครับ โอ้โห7-11ว่าไงครับพี่เอลากเข้ามาไอ้หัวโอ้โห หลอกกันได้จริงครับ ตัวกันแท้พะนะ ผู้บอลบอกตัวแท้มา มองย้อนหลังมาเรียบร้อยครับ มาตรฐาน 11-7ครับ พี่เอว่าไงตัดมาเอาแล้วครับเปิด ยกอาจารย์ไม่ติดเกี่ยวอีกแล้วโอ้โห เตะแรงครับลูกนี้นะครับ ไม่ให้เกี่ยวเลยครับเตะแรงขนาดนี้นะครับ เรามีนัดกันออกกำลังกายนะครับวันนี้อยู่ที่หัวหมูยักษ์ครับ7-11โอ้เสิร์ฟดีครับพี่เอยังทัน ไอหัวติดเกี่ยว โอ้โหเป็นแต้มครับ เอาแล้วครับ ขายาวจริงๆครับอาจารย์ใหม่ครับเวอร์ได้เป็นวาครับ <laughs> ครับ ตัวเล็กก็จริงครับแต่ขายาวครับ <laughs> เวอร์ได้ยาวจริงครับ8-11พี่เอ โอ้โหติดเกี่ยวอีกแล้ว โอ้โห โอ้ โห โอ้พี่เอไม่ปล่อยแต้มเลยครับเมื่อกี้นะครับ พี่เอไม่ปล่อยแต้มเลยครับ ดูสิครับเร็วจริงๆครับธรรมดาเนี่ยผมนี่ไปแล้วครับตั้งแต่ลูกแรกครับลองได้ นะครับ11-8ว่าไงเอ101ครูบอลบอกปล่อยยกเองอาจารย์ใหม่ เตะตะกร้อแตกครับอาจารย์ใหม่ครับ ตัวเล็กแต่บินสูงครับพี่ใหม่เรา คงไม่ให้รอดแล้วครับถ้ายกแบบนี้ 3-1 พี่เอคืนคมหรือเปล่า 8-11ตัดไปหน้าซ้ายพี่เอลากเข้ามา กระทืบ กระทืบได้ดีอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มล็อกกันแล้วครับสกอร์นะครับ196ท่านชมครับแชร์ด้วย 11-8ตัดมาพี่แม็กบอกว่า ปล่อยปล่อยสบายยกเข้าไปโอ้โหจานใหม่ โอ้โหท่านี้ไปเหมือนบอลน้อยเลยครับท่านี้ นะครับกระทืบหนีทางครับ ทำได้ดีจริงๆ 8-11ตัดไปแล้วล็อกกันอยู่ครับตอนนี้เหนื่อยหรือเปล่าพี่เอ ฟาด ไม่ได้เกี่ยวครับพี่เอฟาดแบบนี้ครับ ไอ้รถเตียตอนไหนครับพี่สมรส101ไม่เห็นมานะครับน่าจะตามมาทีหลังครับ ติดงานอยู่หรือเปล่าครับสมรส101นะครับพี่ชายครับไอ้แหละครับ ไม่ข้ามครับ เป็นแต้มพี่เอแล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับ 12-8แล้วครับเกมไม่เกมพี่เอ ได้ค่า น้ำมันไหม เอ้า ยังไม่ยอมเข้าอาจารย์ใหม่นะครับ มาหาเลี้ยงวัวแถวพยัคฆ์ครับพี่เอ ยังไม่ยอมครับ 8-12ให้คำตอบจากหมูแม็ก พี่เอลากเข้ามา อันแม็กนรกอีกแล้วนะครับ199ท่านชมครับ ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพจแอดมินรีชาร์ปครับ 12-8เกมไม่เกมครับพี่เอต่อ 3-1เอาละครับคนเลี้ยงวัวจะได้วันนี้ว่าไง โอ้โหเรียบร้อยครับ พี่เอครับหนุ่มเลี้ยงวัวครับ โอ้โหมาหาเกี่ยวหญ้าครับเจอสนามตะกร้อครับ ขอลองออกกำลังกายนิดหน่อยครับ พี่เอเป็นฝ่ายชนะไปนะครับด้วยสกอร์ 13-8 แต้มนะครับโอ้โหสุดๆครับพี่เอ101ของเรา สวัสดีครับน้องปื้มโคราชนะครับน้องปื้มโชคชัย นะครับ อยู่ไหนนะครับ คิดถึงน้องชายจริงๆครับ ขอบคุณ201 user นะครับที่รับชมนะครับทางเพจของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ยาวๆครับ อยู่ยาวแน่นอนครับเวทใหญ่ของร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ดสารคาม พยัคฆ์มั่งไม่ว่าจะเป็น ยโสธรนะครับเดินสายนะครับมาเจอกันวันนี้ออกกำลังกายที่หัวหมูพยัคฆ์ครับ บ้านหัวหมูอำเภอพยัคฆ์ครับรู้แล้วตามมาครับ นะครับ ทุกท่านอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ กดติดตามเพจแอดมินรีชาร์ปไว้เลยครับวันนี้อยู่ทั้งคืนครับ ยาวแน่นอนครับวันนี้นะครับ โควิดนะครับผู้ว่าร้อยเอ็ดเปิดให้ชุมนุมกันได้ครับไม่เกิน300คนครับ นะครับ มหรสพก็เปิดได้ครับตอนนี้นะครับ แต่สนามมวยและสนามไก่ชนครับไม่เปิดนะครับ น่าจะเป็นการชุมนุมและเป็นแหล่งเพาะเชื้อที่มากนะครับ หลอกกินคนเฒ่าอีกแล้วโอ้โหนะครับหลอกกินคนเฒ่าอีกแล้วนะครับน้องปื้มนะครับแซวมานะครับ โอ้โหนะครับ สำหรับแอดมินเองก็ ต้องขอโทษขออภัยนะครับตอนนี้จะขอตัดเราไลฟ์สดไปก่อนนะครับ แล้วจะกลับมาไลฟ์สดใหม่นะครับ อีกครั้งนะครับ เราประกบคู่กันอยู่นะครับ อย่าลืม ติดตามทางเพจแอดมินรีชาร์ปไว้เลยนะครับวันนี้ไลฟ์สดทั้งคืนครับเวทใหญ่ครับ A101 นะครับ อยู่กับ A101 ต้นฟุกสารคามนะครับ เจ้าโดนะครับ โดพยัคฆ์นะครับไม่ใช่โดสตึกนะครับ ผมจะขอตัดไลฟ์สดไปเพียงแค่นี้นะครับ